ถ้าเกิดใครนะคะที่มีปัญหาของเหนียงนะคะ หรือว่าไขมันที่พอกในช่องคอนะคะ หรือว่าในชั้นคอ หรือว่าใต้คางบริเวณนี้มีน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นนะคะ จริงๆแล้วการลดทั้งสองแบบเนี่ยอาจจะทำได้ดีๆพอๆกันนะคะ แต่ถ้าเกิดบางคนเนี่ยที่ตัวเล็กนะคะ มีชั้นไขมันในคอที่เยอะกว่า ก็อาจจะลดไขมันคอเฉพาะจุดได้ค่ะ ส่วนใครที่น้ำหนักตัวเยอะๆนะคะ ก็อาจจะเป็นการลดน้ำหนักแบบทั้งตัวนะคะ หรือว่าลดน้ำหนักแบบทั่วไปได้เลยค่ะ ก็ถ้าเกิดลดน้ำหนักทั่วไปได้ถึง ห้าถึงสิบ กิโลนะคะ ตามงานวิจัยแล้วเนี่ยทางการนอนนะคะ อาจจะลดภาวะหยุดหายใจขณะหลับแบบ significant หรือว่าแบบเห็นผล แต่ถ้าเกิดใครนะคะที่ลดไม่ได้นะคะ ก็อาจจะมีตัวช่วยนะคะ ที่ใช้ความเย็นขจัดเซลล์ไขมันนะคะ ภายในเหนียงหรือว่าตามตัวต่างๆนะคะ เพื่อขจัดไขมันส่วนเกินออกด้วยความเย็นทำให้เซลล์ไขมันตาย แล้วก็จะออกทางปัสสาวะนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่รู้สึกว่าลดน้ำหนักแล้ว แต่ว่าขนาดตัวหรือขนาดไขมันยังไม่ลดสักทีนะคะ ถ้าเกิดใครที่สนใจนะคะ ก็ปรึกษาการทำ Cool Switch ได้นะคะ ที่ VitalSleep Clinic ค่ะ